สวัสดีครับ เราจะพามากันดูที่ตากโกโก้ครับ วันนี้ตากวันที่ 3 นะครับ วันนี้ผมมาเมื่อกี้ลืมเอากล้องมาถ่ายรูปนะครับ ถ่ายคลิปวิดีโอนะฮะเนี่ยเห็นไหมผมตากไว้เรียบร้อยแล้วกลิ่นมันรอบนี้ได้จริงๆครับ กลิ่นจากการหมักครับ เราจะมาเกลี่ยนะฮะ ตากไว้ครับ เห็นไหมนะเมล็ดข้างในครับเห็นไหมฮะ สวยงามครับอยากให้ได้กลิ่นจังเลยครับ นะครับกลิ่นหมักของโกโก้ทำไมต้องมาเกลี่ยจริงๆแล้วก็คือว่าต้องกลางวันต้องเกลี่ยนะครับ ไม่งั้นมันก็จะติดครับเม็ดมันจะติดครับมันการทำให้การตากไม่สมบูรณ์เนาะนะครับ บางทีอาจจะมีการ หมักกลับมาอีกรอบนะฮะ กลิ่นมันเข้านะฮะให้มันแห้งนะครับอย่างนี้ยังไม่แห้งแดดแรกนะครับวันนี้แดดแรก ตากง่ายๆครับมันมีกระด้งก็ตากกระด้งครับ มันยังเกลี่ยไปด้วยนะครับเก็บเมล็ดไปด้วยนะครับ เมื่อเช้านี้ผมก็เก็บเมือกที่มันเหลือคงค้างเหลืออยู่นะฮะเก็บทิ้งออกครับ ก็จะมีเม็ดลีบบ้างนะครับ วัตถุประสงค์นะครับการหมักครั้งนี้นะครับก็คือเพื่อใช้เป็นโกโก้นิฟเดี๋ยวไปคั่วเดี๋ยวจะมีการคั่วมีอะไร มีคนติดตามคลิปครับ FC ติดตามคลิปบอกว่าอาจารย์คุณทำนะครับทำคั่วให้ดูหน่อยนะครับเอาจะคั่วหรือว่าจะอบนะฮะเดี๋ยวว่าตามกันไปนะครับ คลิปกันไปเรื่อยๆครับนะตากง่ายก็เกลี่ยครับ แล้วเราต้องเก็บนะฮะ กลางคืนเราไม่รู้ว่าฝนจะตกไหมนะฮะอย่าให้โดนน้ำเด็ดขาดนะครับสองก็คือกลางคืนมีหมอกครับ เหมยครับทางเหนือก็เรียกว่าเหมยฮะอีสานเรียกหมอกนะครับทั่วๆไปเรียกหมอกครับหมอกก็จะทำให้เกิดความชื้นครับก็มาหาเม็ดโกโก้เกิดการหมักอีกรอบอีกนะฮะทำให้รสชาติของโกโก้เมล็ดโกโก้เสียนะฮะ เนี่ยนะครับต้องเก็บนะครับเก็บเข้าไปไว้ในที่ที่ หมอกไม่ถึงเหมยไม่ถึงหรือว่า อากาศโฟล์นะครับไม่เกิดการอับนะฮะ ไม่มีน้ำถึงนะครับ ประมาณนี้นะ เกลี่ยด้วยครับเห็นไหมมันมี3ชั้นนะครับ ไม่ใช้ชั้นเดียวนะครับชั้นเดียว ครับพรุ่งนี้ก็ออกตากอีกครับประมาณสัก 3-4 แดดครับแดดดีๆนั่นนะฮะ ก็แห้งแล้วนะครับ ผมตากไปรอบที่แล้วนะครับเก็บใส่ถุงไว้เรียบร้อยแล้วฮะ ยังไม่ได้คั่วอยู่ ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ คนที่ทำโกโก้อยากกินไว้กินในบ้านครับต้นโกโก้ นะครับมีอยู่6ต้นครับมันต้องได้กินครับนะ โอเคครับฝากกดแชร์กดไลค์นะครับกดติดตามสำหรับคนที่ชอบเรื่องโกโก้เห็นเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นนะครับสวัสดีครับ